It's the motherfucking Eagle Double G.
สวัสดีครับ กำลังฉีดสเปรย์งัว งัวเป็นโรคลัมปีสกิน มันเศร้าแล้วล่ะของผมหั่นนะแต่ว่าก็ บ่สลาใจบ่เบิ่งตลอดนะครับนี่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  ฉีดยาสเปรย์รักษาแผลให้มัน แผลเน่าแผลเปื่อยแผลสดครับ ย่านแมงวันย่านหนอนมาเจาะครับนี่นี่นี่แห้งแล้วนี่ ผมฉีดสเปรย์ตัวนี้ใส่เข้าไปนี่แห้งแล้วดีแล้วละแต่ว่าก็บ่สลาใจกับมาเบิ่งเบิ่งอยู่ตลอดครับนี่ นี่ตัวใดที่เป็นแผลเป็นตุ่ม เริ่มดีขึ้นมาแล้ว แมงวันก็บ่มาใกล้เด้ดีเติบอยู่สเปรย์ตัวนี้ครับ มันสกัดมาจากสมุนไพร งัวเลี้ยก็บ่ย่าน บ่วิตกกังวลน้ำมันเรื่องอันสารเคมีนะเรื่องสารตกค้างเพราะมันเป็นสมุนไพรครับ ผมใส่แล้วนี่ แห้งแล้วดีแล้ว หมู่พวกซุ่มเลี้ยงงัวน้ำกันเขาเจ้าถามว่างัวมึงใส่อัน เอียงมันแผลมันคืออันแห้งไว้คือเศร้าไว้คือดีไว้แต่นะ ก็เลยแนะนำก็เลยไปเข้าเบิง บาดนี้ก็พากันสั่งเด้บาดนี้พากันสั่งทางโลกออนไลน์ สเปรย์แซบ 3D ครับนี่ พากันสั่งทางโลกออนไลน์พุละขวดละขวดครับ นี่ครับ มันเป็นน้ำยาพ่นครับเป็นสเปรย์เขาเจ้าเฮ็ดมาดีเติบอยู่ รักษาแผลสดแผลเปื่อยแผลติดเชื้อ ขาหนอนแมลงวันในแผลขับหนอง ช่วยทำให้แผลแห้งเร็ว สกัดมาจากขมิ้นชันนะครับสะเดาแล้วก็ฟางนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหมู่พวกที่ใส่น้ำกันงัวเขาเจ้าเป็นจังได เป็นไงงัว เศร้าและบ่แผลแห้งและบ่ตา
แต่ว่าอันมันอันยบแล้วมันขึ้นอีก
แผลมันนั่นบ่
มันตั้งใต้มันเร็ว
แผลมันหลุมใหญ่เนาะ
แผลมันดุมใหญ่แผลมันดุมใหญ่
ก็ เอามันก็ดีขึ้นแล้วตัวละเนาะนี่ตาเนาะ
มันดีขึ้นแล้วครับมันดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นแล้ว
แห้งแล้วตัวนี้เนาะ
เออมันแห้งแล้วยศยศเบิ่งดูเบิ่งมันย่านมันย่านยศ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 
อืม
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ซื้อมาเพียงหาซื้อหยังมาใส่เขาว่า
นี่ครับ
เขายังซื้อแพงตัว
เบิ่ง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 
ขามันพัดได้ยุบอยู่
เบิ่ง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 ลูกเบิ่ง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 มันก็บ่ย่านมันย่านนั่น
มัน
คือดอก
เอาใส่หัวมันในท้องบางหันหัวมันแตกๆไข่ยังไงน่ะ
นี่ครับ
ยศยศลูกเบิ่งเบิ่งที่หูนี่เด้
เอ้าตัวน้อยๆนี่ก็เป็นบ่พ่อ
เป็นแต่ว่า
ทั้งแม่ทั้งลูกเลยแมันบ่ ครับแต่ว่าก็แห้งดีแล้วเนาะนี่เนาะ
เออแห้งดีแล้วตัวน้อยแห้งดีแล้ว
เริ่มแห้งดีแล้วครับ หลังจากฉีดยาพ่นยาเข้าไปครับนี่
กันไว้แล้วจะว่าแม่กับลูกมันน่ะมัน
แมงวันบ่ตอมเลยเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
แมงวันบ่มาตอมเลยเด้ครับ แผลแห้งครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
วันนี้ดอก
ลูกมันนี่ละลูกมันน่ะมันน่ะคนขายดูลูกเบิ่งคนขายดูเบิ่ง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 ลูกเบิ่งเบิ่ง เออบ่ตายบ่ตายลูกบ่ตายบ่มีปัญหา
ได้ยาพ่นรักษาแผลไว้แล้วบ่ตายบ่ตาย
บ่ตายบ่ตาย ดีใจเลยนี่บ่เป็นหยังเพราะว่ามันแห้งแล้ว ดีใจแล้ว
แผลแห้งแล้วว่านั่นเถอะ แมงวันก็บ่มาตอบแม่นบ่ตา
มันมี บ่
บ่ปานใดเด้
ให้อันนี้ล่ะ
อื
มันบ่แตกหลายปานใดแมงวันก็บ่ปานใดเด้
ม อืมมันก็บ่แตกเพิ่มแม่นบ่
เออกลางเว้นมาอัน
บ่มันที่มันเต็มมันนี่มันยุบตัวนี้
เออ
มันยบลงที่เทิงๆนั่น
แต่ว่าซุมมันแตกแล้วนี่ก็แห้งแล้วแม่นบ่
แห้งแล้วแห้งแล้วแห้งแล้วบ่มีปัญหาแห้งแล้ว
ยาอีกได้
นี่
อืม
หมอ
ฉีดยามาเนี่ยตุ่มไม้ขึ้นมาก็เลยฉีดยาไปก่อน
ตุ่มไม้ขึ้นมันก็เลย
โพนใส่โพนใส่เลยแม่นบ่
ตุ่มไม้ตุ่มไม้ เออ
นี่ครับ
ตุ่มไม้ตุ่มไม้ไม่มีปัญหา
ปุ่นบ่ไปยังน้ำขามันบ่ธรรมดาตู้นาตัวนี้
อืมเป็นจักโตของพ่ออยู่นี่
นี่นะที่แรกก็เป็นแรงอ่อนเลยฉีดยาบ่ขึ้นนี่เศร้าไว้ตัวนั้น
โอ้ตัวนั้นเศร้าล่ะแห้งแล้วแม่นบ่
ครับ แห้งแล้ว
ตอนแรกๆเปื่อยหลายกว่านี้แม่นบ่ตา
โอ้ยเปื่อยไหลกูนี้อันนี้มาเห็นตอนมันเปื่อยตัวตอนมันอยู่ตัวนี้
มันแห้งแล้วมันตอนนี้
มันแห้งแล้วตอนมันเห็นตอนมันเป็นที่แรกหันไว้มันใช่เบิ่งมันบ่ได้แห้งคืออย่างนี้งัวตัวนี้
อืม
ใกล้บ่ได้พร้อม
อืม
มันไปบ่ายเบิ่งสิมันว่าบ่ายเบิ่งตุ่มมันสิมันสิยิงหนักกว่านี้ตุ่มมันน่ะ
เออ
ตุ่มมันเจ็บเด้อเพิ่นนี่นี่บ่ายก็บ่แม่นแบบว่าก็บ่เจ็บ
อืม
มันทุเลาได้แล้วนะแต่ว่ามันอาการมันดีกว่าเก่าหลาย
ดีขึ้นหลายมันพอ
ดีขึ้นหลายเลยงัวนี่ สบายใจแล้ว
<laughs>
ว่าจะกี้ว่าจะไม่สิตายอย่างเดียวไม่โคกก้นฝังอย่างเดียวเอากัน
เออ
<laughs> ซื้อยามาจากกรุงเทพเขาซื้อมาให้เขาส่งมาให้จากกันไปเซนี่เขาส่งมาให้
อืมเออแต่ว่าอาการนั้นดีขึ้นแล้วล่ะแม่นบ่
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วแล้ว
เกล็ดอีหยังก็แห้งแผลแห้งขึ้นแล้วแม่นบ่
แผลแห้งเป็นอย่างเรียบร้อยแล้วตัวนี้
อืม
สบายใจแล้ว
ครับครับ
บ่คิดว่าบ่ตายแล้วงัวตัวนี้
อ่า
สบายใจแล้วบ่ตายยังไงก็บ่ตายถ้าตายตายแต่มือมันเปื่อยหุ่น
<laughs> เออ ตั้งแต่มันเปื่อยมันแตกออกกันบ่
ขานี่มันสิใหญ่เด้
เออ
ขาที่ย่างบ่อยากได้จนเซ่นะขามันนะ
ที่แรกกันบ่
ที่แรกมันขึ้นข้างนี่ขามันใหญ่ทั้งสีขาวเบิ่งลงพื้นเนาะ
อื
อันนี้ขามันน้อยตัวนี้
ม เออ
มันแห้งมันเลยน้อยมันกินขาจนไข่โอ้ยเบิ่งบ่ได้
เออ
จูงออกจากคอกบ่ได้บ่อยากได้บ่ได้ไปออกจากคอก
อืม
รอดตายว่าไงไปง่วงบัดนี้
บ่ตายแล้วมันเถอะ
บ่ตายคิดว่าบ่ตายเลยเหรอไป
<laughs> บ่ได้ฟัง <laughs> เออดีใจนำดีใจนำ
บ่ได้ฝังเลย บ่ฝังเลยเหรอไป
เออ เออ นี่ครับ
บ่มันดีกว่ากันนะเพราะว่าเบิ่งแผลของมัน
เออ
สภาพของมันมันก็แข็งแรงแล้วเดี๋ยวเบิ่ง
มันก็ดีขึ้นมาเห็นท่านตาเห็นเลยมันบ่ตา
ตาเห็น
อืม
เฉพาะ
อืม
ยาเขาเจ้าก็ดีดีพวกหมอเขาเจ้าก็นั่นส่งเขามาเขาก็สร้างเขาเจ้าอยู่
อืม ครับครับ
มันลงงัว
เบิ่ง
เอ
น้อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ยเบิ่งเบิ่งนะมึงเจ้าก็ได้ลูกเจ้าได้ลูก
อ
เขาให้ย่านมันลงงัว
เจ้าได้ลูก
เออ
น้อยเขาโอ้ยลงงัวน้อยซะเนาะเขาว่า
งวดจักเดือนตาตัวนี้
ถ้าจะฮอด2 เดือนดิ
เออ
งูน้อยยังว่าเอาเลยใช่ไหม
ติดเป็นแม่นบ่
ฮะ
เป็นแม่นบ่
นี่เด้เป็นอะไรนี่เด้
ออกตุ่มเนาะอุ้ยใส่หม่องไหนมันเปื่อยแห้ง
นี่เด้นี่ นี่เด้ดากนี่นี่ดากมันกระดูก้ดากมันนี่นี่กระดูกดากนี่
โอ
ฉีดยาท่านตัวนี้ก็ได้
นี่นี่นี่ นี่ฉีดยาท่านเด้อหมอ
โอ
แม่มัน้จะฉีดยาท่านกัน
มึงเริ่มแม่มันจะหอมลูก
อืมอืม
มันย่างอยู่สุดหนึ่งแต่ว่าฟังเบิ่งก่อนนี่
ตะกี้ตัวนี้ เป็นอยู่นี่3-4 ตุ่มมันนี่บ่มีตุ่มแล้วบัดนี้ตัวนี้
แม่มันนี่บ่
ฉีดยาท่าน
แม่มันนี่บ่
ย่านลูกมันกินนมกันมีปัญหากับฉีดเจ้าเลย
ถ้าฟังเบิ่งก่อนยังว่ามันสิเป็นจัง
อืม
นี่ฉีดยาท่านบ่มีปัญหาเลยตัวนี้
ไดยา ย่างอยู่สุดหนึ่งฉีดให้มันเบิดนั่น
อืมอืมมันบ่ทันออกหลายเนาะ
บ่ทันออกหลายมีแค่2-3 ตุ่มก็เลยบ่มีปัญหาเลย
ตุ่มก็แห้งแล้วมันบ่
แห้งแล้วแม่ก็บ่มีปัญหาลูกก็บ่มีปัญหาแล้วนี่
หลัง
ได้
อืม
มึงดู
นั่นเห็นบ่นั่นแม่มันเลียดีดี
โอ
เลี้ย้งรู้ไปอย่างดอกไปคุณน่ะ
นี่ครับ นี่ครับ
ดากมัน
โอ้ดากมันเปื่อยแห้งคักเนาะตัวนั้นเนาะ
นี่บ่ดากมันเปื่อยขนาดมันก็รอดแล้วบ่มีปัญหาแล้วเดี๋ยวเบิ่งแล้วเดี๋ยวมึงง่วยออกแล้ว
มันก็เริ่มแห้งแล้วเด้ล่ะผมว่านั่นแม่นบ่ตา
แห้งเลยแห้งแล้วบ่มันเปื่อย
อืออือ
มันถึกแล้วยานั่นเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันถูกยาแล้วเนาะ
มันถึกยามันถึกยาครับมันถึกยา
มันก็เริ่มแห้งเริ่มหยังเป็นแผลเป็นหยังดีขึ้นมาแล้ว
แห้งย่านมันลงตัวโตนี่บันฉีดเอาหมอมาฉีดท่าน
เบิ่งลูกเบิ่ง
ตัวนั้นเนี่ยข้าวเดียวนึงเนาะขนาดว่าได้ไปเลี้ยงไก่ที่นี่เลี้ยงตลอดหน้าเจ้าของที่นี่
เบิ่งดูเบิ่ง บ่ได้ไปหยัง
ขนาดว่าได้ไปไก่ที่นี่
ง่วงอยู่บ้านอยู่ของเบิ่งลูกเบิ่ง
ขนาดบ่ได้ไปเลี้ยงน้ำหมู
บ
บ่ไหวบ่ได้สน่ใจกับหมูนี่นี่
เลี้ยงอยู่นี่เลยหน้าเจ้าของนี่เลยเกี่ยวหญ้าไม่กิน
เออ ก็ยังเป็นเตี้ย
มันสิมาน้ำหยังเกี่ยวกับหญ้าบ่บ่แม่นหญ้าว่าซั่นดอก
ไหว คิดว่าข้างง่วงน้อยรอดนี่แสดงว่าตาดีเอายาของเขาดีง่วงน้อยคิดว่านี่ขั้นซ้ำนี่สถานนี่ต่อไปบ่ไม่ตาย
นี่ครับนี่แผลแห้งแล้วครับนี่
นี่เพลงแห้งนั่นน่ะมันจะด่ามันบอกมันตุ้มเงี้ยก็ตุ้มแรกเลยแหละเกิดตุ้มแรกเลยนี่
แห้งแล้วครับนี่ หลังจากฉีดยาพ่นยาเข้าไปนี่แห้งเลย
ตุ้มแรกเลยนี่
ตุ้ม นี่ครับนี่ แมงวันกับบ่มาไก่ครับยาตัวนี้
ยังว่า
แดงนี่
หูไว้หูกันหน่อยเดียวนึง
แมงวันหอดบ่มาไก่ครับฉีดยาตัวนี้แห้งแล้วครับ
ฮะดิ มันแห้งแล้วมันแห้งแล้ว
ฉีดยาพ่นยาพ่นยาได้จักมือละตาฉีดยาได้จักมือแล้ว
เช็ดยาด้วยได้อาทิตย์กว่าเลยครับงัวหน่อย
พ่นยานี่เตี้ยได้ อุ่นใจบ่เดี๋ยวนี้
อุ่นใจอุ่นใจเลยครับอุ่นใจแล้วสบายใจแล้วคิดว่าสิตายช่วงนี้เด้
สบายใจ
นอกจากมันสิมาระบาดอีกก็นี่สิ
โอ้ยเจ้าจะพาไปบันใจ
บ่เฮามั่นใจแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันดีใจนะเพราะว่ามันแข็งแกร่งเลย
เมื่อนั้นขามันโอ้ยวาง
เออ แผลอีหยังมันก็แห้งดีแม่นบ่ตา
มันแห้งก็นอกจากมันอันนั้นซื้อมันอันนั้นมันบ่ล่ะ
ก็อุ่นใจแล้วเนาะตาเนาะ
อุ่นใจอุ่นใจแล้วครับอุ่นใจแล้วอุ่นใจ
ได้ยาดีมาฉีดมาพ่นแล้วนั่นรักษาแล้วก็ นี่ครับ เอาสู้เด้อตาสู้ๆเด้อ
ครับครับผมครับครับครับผมครับครับครับ
สู้ๆ
มันก็เริ่มแห้งแล้วนี่ เดี๋ยวฉีดยาให้ใช้ยาให้ลูก
ฉีด
เบิ้งนี่แหละ
ครับ
ยาติงก็ติง
แมงวันบ่มาไก่เลยฉีดยาตัวนี้
ผมก็ฉีดยานั่นดู พ่นยาเป็นวันดูนะเป็นหลายอยู่กี่ยาติง เนี่ยเบิ้ง
มันสิคิดว่าเฮาสิฉีดยามันเนาะมันเลยย้านเนาะ
บ่ได้ฉีดบ่ฉีดยาบ่ได้ฉีดยา
<laughs>
มันจะเป็นมวยไหม เป็นมวยในได้อีกอะไร
ว่า นี่ครับ ยาพ่นรักษาแผลลัมปีสกิน
มัน
รักษาแผลเน่า แผลเปื่อยแผลสด
มันกวนโซ่ใช่ไหม
ครับ
เหมือนขางนี่ขางผีขางมันเป็นหนังเบิ้งด้วย
โอ้ดีขึ้นอยู่แม่นบ่พ่อ
มันก็แห้งอยู่
เริ่มแห้งแล้วแม่นบ่นี่
เริ่มแห้งแล้ว นี่แล้วมันสิตกเกตหรือไม่ใช่นี่
บ่ นี่ครับ
เขาตกเกตได้โกนโซ่ได้นี่ก็ได้
มีหากมีหยังออกพุ่นแล้ว
มันเป็นโกนโซ่เลยไหมมันเป็นตะยานคือยังนี่
ของผมนั่นเศร้าแล้วของผมนั่น แห้งแล้ว โอ้เพิ่นนี่เ
เป็นลายเติบอยู่ดิ
ป็นตุ่มใหญ่เนาะคนนี้เนาะ
เดี๋ยวลายไม่เท่านี้เหรอชุ่มใหญ่
ซุ่มแผลใหญ่ๆเป็นว่า
ชุ่มน้อยๆเออชุ่มน้อยๆกับบาดูลูกเดี๋ยว
ของพ่อเป็นจักตัว
เป็นตัวเดียว
เป็นตัวเดียวนี่บ่
เป็นตัวเดียว
ดีขึ้นอยู่แม่นบ่พ่อเดี๋ยวนี้ก็ได้ ดีขึ้นบ่
ก็คิดว่ามันดีขึ้นมันก็เสื่อนกินยากินยังดีลูกกินนมดีอยู่
เดี๋ยวนี้
ดีเดี๋ยวนี้
หลังจากฉีดยาฉีดหยังแล้วน่ะแม่นบ่
แต่ก่อนนี่ อันเราหลังจากที่อันฉีดยามากอะมัน
อืม
แผลมัน ก็เริ่มดีขึ้นมานี่แหละทั้ง
อืม
เอาอัน รักษาแบบสมุนไพรแน่นแล้วเอา
ยาพ่นเฮานี่ก็เป็นสมุนไพรแม่นบ่นี่
ครับเป็นสมุนไพร
ยาอันฉีดพ่นรักษาแผลนี่
ครับเป็นสมุนไพร
อืมนี่ครับ
นี่แหละนี่แหละใกล้เลยนี่ต้นแผลตัวนี้ตกออกอะ
อืม
ตกเกล็ดออกก็กดก็เป็นก็รักษาแผลแล้ว
ก็เอายาตัวนี้ฉีดพ่นรักษาแผลไว้นั่นบ่
ครับผมบ่ให้มันเน่า
บ่
บ่ให้แมงวันมาตอม
อืมนี่ครับ
คิดว่าดีขึ้นแล้วล่ะ
อืม
โตแหงก็แหงแม่เห็นไหม
อืมอืมนี่ครับ เป็นไดตา ไข้แน่ล่ะบ่งัว หนักเติบครับคอกนี่
โอ้หนักหนักอะไรตัวนี้
เออ นี่ครับ ทึกน้อยเพิ่น
รู้สึกว่าหนักหลายไอ้ตัวนี้
อืม
รักษาตัวนั้นออกหดน้ำดัง
เฮาฉีดยาฉีดหยังล่ะบ่พ่อ
น้ำหนาน้ำตา ว่าพื้นยากระฉีดอยู่
อืม
ยาแก้ไข
อืม โอ้แผลมันกำลังสิแตกเนาะตาเนาะ
กำลังเบ่งกำลังอันนั้น หนังกำลังเหี่ยวลง
นี่ครับ
กำลังจะเป็นวงขึ้น
มันเป็นวงมันบวมออกแล้ววันเถาะ
เออ
มันสิแตกแล้ววันเถาะ
เมียนเบิดได้นี่น้ำหำ
ครับ โอ้อยู่น้ำหำหมูก็แม่นบ่
น้ำหำก็เมียน
ครับ
ขานี่บ่อยากคู่เลย
อืม
มันบ่แม่นตุ่มมันเป็นพื้น
นี่ครับนี่ครับหนักตัวนี้หนัก
นักไอ้เหี้ย
นี่
นัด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 
อืมพูดนะครับ
บ่อยากเคยบ่ายทางหน้า
เออ กำลังฉีดยาอยู่
เจ็บหลายทางหน้า
เป็นแห้งคอประตูนี่
มันเป็นมานี่ห่วย มันก็พอสาวมือเลยบ่
เป็นมดโต <laughs> เปลืองยาได้ลักษณะ
<laughs>
เอาสู้ๆเด้อตาเด้อ
โอ้สู้สิสู้ดี
เออเออ
บ่นอนบ่ลุกสองมือพอ
นี่ครับ เออ
หมดละกูบาดนี่ว่าซั่น
เออ
คิดว่า ตายก็ตายยังกันยังคันมันตายนี่ หมดคักปานนั้นกูบาดนี่สิเอาสีน้องมาสู่ว่าซั่น
เออ
<laughs> คิดว่า
สมบัติสิ้นสุดท้ายเนาะตาเนาะ กำลังใส่ยา 3D ฉีดครับ ยาฉีดพ่น แผลสดแผลเปื่อยแผลเน่าครับยาตัวนี้ ทั้งยาแหล่ยาหยังดีหามาหมดเป็นบ่ตา
ใส่ไปเบิด
ใส่หมด
เคยว่าได้ดี
หามาใส่หมด
หามาใส่เบิด
นี่ครับนี่ตอนนี้กำลังฉีดยา 3D อยู่ ครับ กำลังเปื่อยกำลังแตกออกกันบ่ตา
กำลังสิเป็นวง
ครับ อื
กำลังจะเป็นวงขึ้น
มกันแมงวันบ่ให้มาขี่มาเหี่ยวใส่มันเนาะฉีดยาฉีดหยังไว้โพนใส่ไว้หั้นนะ โพนยาใส่แผลใส่นั่นไว้บ่ให้มันแตกบ่ให้แมงวันมาอัน ขี่มาเหี่ยวใส่ให้มันเป็นหนอนหั้นนะ ฉีดยาไว้นะครับ สู้อยู่บ่ตา
สู้สู้
บ่ยอมแพ้แม่นบ่
บ่ยอมแพ้สู้
เอาใจซอยเอาใจซอยเด้อ มันแห้งมันเศร้าไว้แผลครับ
สู้
เบิ่งฟาร์มนี่ครับ ฟาร์มนี่เป็นฟาร์มงัวเลือดร้อยเด้ครับบราห์มันเลือดร้อยครับ มีใบเพชรตีตาสุดโต ครับเจอปัญหากันสู่ฟาร์มสู่คอกครับว่างัวใหญ่งัวน้อยงัวเลือดร้อย งัวลาดขี้คอก็เจอครับ ปัญหาตัวนี้ โรคลัมปีสกินนี่ครับพี่ประชา ฟาร์มของพี่นี่เริ่มเป็นโรคลัมปีสกินนี่เดือนใดพี่
เดือนพฤษภาวันที่2พฤษภาเป็นตุ้มตอนเที่ยง อยู่หูตุ้มเดียวตอนแรกมาเต็มโต
ตอนนี้ <laughs> เจ้าของฟาร์มเพิ่นกำลังสิ
กำลังเฮ็ดเองเลยครับ
ผสมยาครับ
เฮ็ดเองเลย
ผสมยาฉีดงัวที่เป็นโรคที่ตอนนี้นะครับ เดือดร้อนเนาะพี่เนาะเห็นเป็นโรคเป็นภัยอย่างซี่แล้ว
โอ้ยบ่ว่าแหละ
<laughs> ฉีดยางัวบ่เป็นก็ได้หาเทสเอาแม่นบ่
ทำใจ ไปหาเด็ดเอาครับวิศวกรไม่ได้ฉีดยาง่วงเอาโลด ลำบากบ่ เพราะว่าโรคนี้มันแค่ บ่ให้งัวไข่แค่นั้นล่ะ
แสดงว่าถ้าเฮาบ่ให้มันไข้เฮาก็สามารถหยุดมันได้แม่นบ่
ครับ คุมมันได้เพราะว่ามันเป็นภูมิต้านทาน
ใช่ล่ะ
ภูมิต้านทานของงัว
อ่า
ที่สิรักษาเจ้าของ ภูมิต้านทานก็คือใส่ AD3E กระตุ้นมัน
อืม
ให้มันสร้างเมตาบอลิซึม คันงัวอุดม สมบูรณ์ด้วยวิตามินมันก็สร้างเมตาบอลิซึมได้มันก็มีภูมิต้านทานเพราะว่าพวกนี้
มันก็บ่ไข้แม่นบ่พี่
ครับ
AD3D นี่คือวิตามินแม่นบ่พี่
วิตามินครับจำเป็นอีหลีเลย
อืม
งัวไทบ้านแฮ่งบ่มีอั่นก้อนเกลือให้เลียเนี่ยนั่นล่ะปัญหาหนัก
ต้อง ขนาดฟาร์มใหญ่เพิ่นเด้นี่เพิ่นก็เจอปัญหา บ่แพ้กันกับเฮาแต่ไคแน่แต่อันเพิ่นเป็นฟาร์มใหญ่เพิ่นทุนหลาย
ตีกันเด้อมาโน มาลูก
นะครับแผล lumpy skin ครับ
ฉีดยาสมุนไพรนิด นึง เฮ้ยมึงสิมากินแท้เนาะมันเป็นแนวกิน
<laughs> มันเฮ็ดจากสมุนไพรครับมันหอมงัวมันเลยมาดม เป็นสองขาเลยแม่นบ่ตัวนี้โอ้
โอ้มันมีตุ่มอยู่สองตุ่ม
นี่ครับ
ตุ่มนี่บ่มั่นใจว่าตุ่มลำปีหรือตุ่มมันเตะ เพราะว่ามันตอนจับฉีดยามันก็เตะคือกัน
ครับ มันเลยเป็นแผลสดให้เราเห็นมันเถอะ
เออนี่เป็นแผลสด มันเป็นแผลตุ่ม มาโน่ ยูซื้อลูกยูซื้อยูซื้ออ่ะได้ฉีดนิดนึง อ่ะยา นะ
เป็นมวยครับเพิ่นนี่เป็นมวย
เออ มวยไทยอะเตะกูอยู่นอนจมกอง เป็นห่วงอื่นเพราะว่ารักษาถึง
เนี่ยเกษตรกร
ทางไหม
เจ้าขึ้นมาเอาซุ้มนี้ขึ้นตัวละสามตุ่มตัวละสองตุ่มก็นี่ จะเห็นอยู่บ่นี่
เออมองเป็นตุ่มมันบ่ครับ
มันหยุบ นั่นแหละมันหยุบลงหลัง ที่แรกมันไม่บ่ได้มันเป็นจังซี่
นี่ ป้องกันบ่ให้หนอนเจาะนะครับยาตัวนี้
นี่เห็นบ่นี่มันหลุดแล้วนี่มันสิแห้งแล้วนี่
ครับนี่
มันสิแห้งแล้ว
โอ้มันดีขึ้นแล้วมันเถอะแผล
90%แล้วก็ยังว่า
โอ้แสดงว่า แผลนี่เริ่มดีขึ้นแล้ว
แผลแห้งแล้ว
หลังจากเขาฉีดยาฉีดอีหยังพ่นใส่ไปจังซี่แม่นบ่
แม่น
ก็บ่มีหนอนบ่มีหยังเจาะ
บ่ ตัวนี้ก็ขึ้นสามตุ่มแต่เศร้าแล้ว
พ่นยาแล้วเศร้าแล้ว จับเกล็ดตกแล้วบ่มีหนอนบ่มีหยังเจาะแล้วแม่นบ่
บ่มี บ่มีบ่มี
ครับ
หลุดออกเป็นโกนใหญ่เลย
นี่แม่นบ่
เป็นโกนใหญ่เลย พอรักษาไปรักษามามันก็แห้งก็เศร้าไปนี่
ใส่สเปรย์ฉีดแผลครับ เฮ็ดจากสมุนไพรนะครับบ่ต้องห่วงเลียโลดบ่ต้องวิตกนะ เจ้าสิเลียข่อยก็บ่วิตกว่าซั่นไป เพราะมันเป็นสมุนไพรครับ ฉีดพ่นใส่แผลฆ่าเชื้อ สกัดหนองออกครับ แล้วก็ให้แผลแห้งเร็วครับ ฆ่าหนอน รีดหนอง เฮ็ดให้แผลแห้งเร็ว นี่ฟาร์มใหญ่เลยครับ บราห์มันเลือดร้อยเลยครับ ฟาร์มนี่ ใส่ตัวนี้ครับ เนี่ย พ้อของดีก็เลยมาบอกหมู่นะครับ มันก็ดีเติบเด้ หมาผมตัวหนึ่งถืกเขายิงมา ดากเน่ามา ผมก็เอาตัวนี้ละฉีดหนอนไตออกเลยครับ หมาผมมันนะ ใส่ได้หมดนะครับ งัวควายแพะแกะนะครับ ขวดนี้ผมสั่งมา 300 ครับนี่ ส่งเก็บเงินปลายทางครับ น้องมันส่งมาให้ใส่ก่อนที่แรกหั่น มันแนะนำละบาดนี้ก็ดีแล้ว ก็เลยบอกหมู่บอกพวก มันมีตัวแทนจำหน่ายอยู่ครับ นี่เบอร์โทรเด้อ ใครอยากได้ก็ซื้อมาใส่ลองเบิ่ง เบอร์โทรติดต่อนะครับเด้อ 080 721 3304 ครับ ตัวแทนจำหน่ายเพิ่น โทรเอานำเพิ่น สั่งนำเพิ่นโลด ทางโลกโซเชียลโลด บ่ต้องโทรมาหาผม ผมขี้คร้าน ผมยากเวียกอยู่ตอนนี้ กำลังเฮ็ดนา โทรหาตัวแทนจำหน่ายเพิ่นโลดเด้อ นะครับ ก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์อยู่ ให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวควายเฮานะครับ สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมรับฟังในช่องอาชีพสร้างรายได้ Channel นะครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ